สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้มาแนะนำเกมโปเกมอนมือถือครับ Turn Based 6:6 ครับ ก็รองรับระบบภาษาไทยด้วยนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Pokemon PVP นะครับ อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ อัปเดต patch ใหม่ ซึ่งจัดเต็มอลังการมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโปเกมอนเองนะครับ ของในเกมนะฮะ แพ็กต่างๆ แล้วก็กราฟิกในเกม background ต่างๆ นี่จัดเต็มมาก ๆ นะฮะ เดี๋ยวเราดูกันครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ติดตามได้ในคลิปนี้เลยฮะ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกัน นี่ครับ ในส่วนของฟีเจอร์เกมนะฮะ ตัวนี้ก็ เป็นตัวเกมโหลดภาษาไทยนะครับ เซิร์ฟไทย 100% นะฮะ ตอนนี้มีให้เล่นถึง 12 เซิร์ฟเวอร์ครับ เซิร์ฟเวอร์ 12 เพิ่งจะเปิดเมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถมาลงเซิร์ฟใหม่กันได้นะครับ ตัวเกมเป็นภาษาไทยนะครับ เล่นได้ทั้ง Android นะฮะ และ iOS นะฮะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับ ผ่านแฟนเพจของ Pokemon PVP ด้วยนะครับ เพราะในเพจเนี่ยมีกิจกรรมให้เราทำทุกวันนะครับ มีแจก coin ทุกวันนะฮะ ผู้เล่นใหม่นะครับ สมัคร ID เข้ามาเนี่ยรับทันที 10,000 coin นะครับผมอย่างเยอะนะฮะ เพชรเป็นแสนนะครับ ทองเป็นล้าน ทองประมาณ 10-20 ล้านนะฮะ เยอะมากๆนะครับ เพียงแค่สมัคร ID เข้ามาปุ๊บแล้วกดรับของนะครับ อยู่ตรงซองจดหมายนะครับ จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะฮะ แจก VIP ด้วยนะฮะ แล้วก็แจกโปเกมอนเทพด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จัดหนักจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวเกมอัปเดตกันนิดนึงนะฮะ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ 12 เนี่ยเพิ่งจะเปิดไปเมื่อ 2 วันก่อนนะ ก็มาลงกันได้นะครับ ตอนนี้มีตัวเกมเนี่ยอัพฟีเจอร์ใหม่นะครับ background ด้านหลังเห็นไหมครับ สวยมากเลยเป็นเหมือนโลกใต้น้ำเนาะ สวยดีนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบคูณ 15 เท่านะครับ เร่งความเร็วนี่ครับ ความเร็วก็จะเร็วขึ้น 15 เท่านะครับ ถือว่าโหดมาก แล้วก็มีการเอาโปเกมอนมายืนข้างๆได้ด้วยครับ เราสามารถเปลี่ยนโปเกมอนมายืนได้ นี่โปเกมอนใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโปเกมอนใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นตัวเฮราครอสนะฮะ ร่าง shiny นั่นเองอย่างเท่เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ ตัวเกมก็มีระบบเติมเงินนะฮะ ก็คูณ 100 เท่าเลยนะครับ เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะ ใครที่อยากจะเป็นสุลต่านนะครับ ก็จัดกันเลยครับ 100 เท่านะครับ ผมย้ำอีกครั้ง 100 เท่านะฮะ โอเค เราไปดูโปเกมอนในเกมกันบ้าง มีอะไรบ้าง นี่เลย นี่โปเกมอนในเกมนะครับ นี่เป็นระดับ SS นะครับ นี่โปเกมอนให้เล่นเยอะมากๆนะครับ นี่ระดับ S+ นะฮะ นี่ครับ เพียบเลยนะครับ ตัวเกมเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ เนี่ย ภาษาไทยนะครับ ทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดนะครับ ง่ายๆ เล่นง่ายมากๆ แล้วก็ มีเพชร มีอะไรแจกทุกวันนะครับผม โอเค ก็มาดูในส่วนของอะไรอื่นๆกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่คือ map ต่อสู้นะฮะ ก็ตัวเกมก็จะมีด่านผจญภัยนะครับ ให้เราผ่านด่านเยอะมากมายนะครับ เป็น PVE นะ ก็เข้ามาสู้ได้เลยนะครับ เนี่ยเข้ามาสู้ก็จะเป็นการต่อสู้แบบจัดทีม 6 ต่อ 6 นะฮะ นี่ครับ เข้ามาสู้ได้เลย นี่ แล้วก็โปเกมอนมานะครับ อัปเกรดปั้นแล้วก็ Evolution นะครับ แล้วก็จัดทีมสู้6ต่อ6นี่ครับ damage ล้นเหลือนี่ครับ ถ้าไม่ตายนี่อลังการมากนะ ผมบอกกันเลย นี่อ่ะ 1,700 ล้านเมื่อกี้ damage แรงมาก เป็นการจัดทีมต่อสู้นะ6ต่อ6นะ แล้วก็ในตัวโปเกมอนเองเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับ นี่มีการอัปเกรดในส่วนต่างๆเยอะมากนะครับ ใน patch ล่าสุดตรงนี้นะของ Pokemon PVP เนี่ยสามารถอัพดาวได้สูงสุดถึง 45 ดาวนะ ผมบอกกันเลยว่าพลังแม่งขึ้นมหาศาลมากๆ แล้วก็จะมีส่วนของทักษะนะครับ การใส่ชิปนะฮะ การใส่ rune นะครับ ก็มีอัปเกรดเข้ามารวมไปถึงอาวุธนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันนะครับ ตัวเกมเนี่ยมีอาวุธเข้ามาใหม่ด้วยนะ ตอนนี้มีอาวุธนะครับระดับ EVO นะ ระดับ EVO เนี่ยจะเป็นพื้นสีออกแดงๆหน่อย EVO ตัวนี้มีทั้งหมดอยู่ 10 ชิ้นนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ มีดาบเป็นการสร้างโลกอันใหม่ อันนี้เป็นอาวุธของ ตัว เขาเรียกนะ ตัวเตียนซี่นะครับ นี่ตรงนี้ก็มีครับออฟเพิงคลามนะ ตรงนี้ก็มีเทอร์โบนี้ของแบ็กนะฮะ ถ้วยพิกาชูแบบ เขาเรียกว่า อาวุธ god อะอาวุธ EVO นะฮะเนี่ยเยอะมากนะครับ มีตัวซันในคอสมาด้วย แล้วก็เนี่ยอาวุธใหม่นะขึ้นมา 10 อัน แล้วก็จะมีอาวุธระดับ Legendary อีกนะครับ เป็น 10 อันนะฮะ ตรงนี้เยอะมากๆนะครับ มีครบทุกอย่างนะฮะ ก็อาวุธพวกนี้เนี่ยสามารถหาได้นะครับ จากการทำกิจกรรมหรือจากแพ็กต่างๆนะครับ โปเกมอนเนี่ยจะมีในส่วนของ skin พิเศษด้วยนะครับ นี่คือร่างปกติ เราสามารถที่จะมาเปลี่ยน skin ได้ ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ ไปเปิดกล่องสุ่มนะครับ ใช้เพชรซื้อก็มีนะครับ อย่างเงี้ย เซราบงเซราบีอย่างเงี้ย กราดอนเนี่ยก็จะมีนะครับเนี่ยใช้เพชรซื้อก็ได้ 300,000 เพชร ก็จะเปลี่ยน skin ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แล้วก็จะมีส่วนของระบบวิวัฒนาการร่าง Mega นะครับ ตัวนี้มีระบบร่าง Mega ด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนร่าง Mega ได้นะครับ หลายๆคนชอบเล่นร่าง Mega เนาะ กดพัฒนาแล้วก็ Mega Evolution ตรงนี้ได้นะฮะ ก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีส่วนของระบบ dungeon นะครับ PVE ผจญภัย พวก dungeon รายวันนะครับ ก็สามารถที่จะมา dungeon หาของได้นะครับ เนี่ยจะเป็น item ต่างๆนะครับ พวกเศษโปเกมอนนะฮะ เนี่ยรวมไปถึงเนี่ย item ต่างๆเนี่ยรับไปนะครับ เป็นเหรียญท้าทายนะครับ นี่เศษตัวลิงนะ เนี่ยแล้วก็มี dungeon ทอง dungeon พวก dungeon ทอง dungeon ของขวัญ ตัวอัปเกรดหัวใจเงี้ย เราสามารถมาลงได้ นอกจากนี้ครับก็จะมีเรื่องการส่งโปเกมอนไปผจญภัยเพื่อรับของรางวัลอย่างเงี้ย เราก็ส่งไปผจญภัยมาแล้วก็รับของรางวัลได้ นี่ครับ ก็อีกเป็นอีกระบบหนึ่งที่เราเล่นได้ ตัวเกมก็อย่างผมบอกคือรองรับในส่วนของระบบภาษาไทยนะครับ เนี่ยเราก็รับของไปเลยนะฮะ ถ้าเราจะส่งตัวละครเราเข้าไปนะครับ เราก็ส่งได้นะครับเนี่ย เราก็กดเข้าไปแล้วก็ส่งตัวละครเข้าไปไปฟาร์มของมาอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีระบบท้าทายธาตุนะครับ ท้าทายยิมนะครับ มีระบบตกปลานะครับ ระบบไต่หอคอยมีหมดเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ระบบ PVP นะครับ จัดอันดับจัด rank นะครับ เราก็เข้ามา ทดสอบฝีมือของเราได้นะครับ เราอยากจะสู้กับใคร แล้วก็จะมีทัวร์นาเมนต์ต่างๆ มากมาย มีจนถึง arena ข้ามเซิร์ฟนี่เราก็มาเล่น arena ข้ามเซิร์ฟได้เพื่อรับของรางวัลต่างๆ อีกมากมาย เป็นการไต่ rank กันไปเรื่อยๆ rank สูงสุดเนี่ยจะเป็น rank ในส่วนของระดับ king ระดับราชานั่นเองนะฮะ ก็ไล่ไต่ rank กันได้สนุกๆตรงนี้นะฮะ ส่วนด่านผจญภัยนะครับมีให้เล่นมากกว่า 25 เนื้อเรื่องหรือ 25 เกาะนะฮะ ก็ถือว่ามีให้เล่นเยอะมากมาย กิจกรรมต่างๆนะครับ ก็มีร้านค้านะครับ นี่มีร้านค้าให้เราซื้อของต่างๆ พวกเศษไอเทมต่างๆ ก็ซื้อได้นะครับผมตรงนี้ แล้วก็มี ในส่วนของระบบเกมต่างๆครับว่าจะเป็นระบบเหรียญตายิมนะฮะ ซึ่งให้เราไป ล่านะครับ ไปลงยิม แล้วก็เอาไอเทมในยิมเนี่ยมาทำการอัปเกรดตัวโปเกมอนได้นะครับ มีทั้งหมด 8 ยิมนะฮะ แล้วก็จะมีระบบนี้ครับ Z Move นะฮะ เราสามารถที่เอาโปเกมอนมา Awake Z ได้นะครับ เพื่อเพิ่มค่าพลังก็มีเช่นกันนะฮะ ต่อมาครับก็จะเป็นระบบ Mega Evolution นะครับ โปเกมอน ตามรูปภาพนะครับ สามารถเปลี่ยนร่าง Mega Evolution ได้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ ให้กับโปเกมอนของเราได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเขาก็จะมีในส่วนของระบบต่างๆนะครับ เป็นเครื่องมือสำรวจอันนี้จะเป็นคล้ายๆระบบหุ่นยนต์เนาะ เราก็ไปหาชิ้นส่วนของหุ่นยนต์มา แล้วก็ทำการอัปเกรดนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายไอเทมมาก ซึ่งการอัพเลเวลหุ่นยนต์แต่ละอันเนี่ยก็จะมีค่า status ที่แตกต่างกันไป หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับ SP หุ่นยนต์ตัวนี้เหมาะสำหรับตีกายภาพ หุ่นยนต์ตัวนี้เหมาะสำหรับตีเวท ป้องกันกายภาพป้องกันเวท หุ่นยนต์ตัวนี้เหมาะสำหรับ speed หรือ stat การ PVP ก็มีเช่นกันนะครับตัวนี้ ตัวเกมครับก็จะมีในส่วนของระบบ quest ให้เราทำนะครับ เพื่อที่จะ มาหาเพชรรายวันได้ฟรีๆนะครับ โดยการทำ activity point นะครับให้ได้วันละ 100 แต้ม เราจะได้เพชรฟรีๆเลยวันละ 10,000 ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หาเพชรได้แบบง่ายๆนะครับ นอกจากนี้ครับตัวเกมนะครับจะมีไอเทมแจกเราทุกวันนะครับ ก็จะเป็นเพชร 888 นะครับ เศษอัปเกรดดาว 18 อัน แล้วก็นี่ครับตั๋วสุ่มโปเกมอนนะครับ มีมูลค่า 10 ใบนะครับ เท่ากับเพชร 20,000 เลย แจกเราทุกวันนะครับ ให้เราเข้ามารับได้นะครับ ตรงนี้ นอกจากนี้ครับวิธีหาเพชรต่างๆเนี่ยก็จะเข้าไปที่ Dodgeball ตัวนี้ก็ได้ครับ Dodgeball ตัวนี้ก็คือให้เราเข้าไปหลบ ตัว Snowball นะฮะเพื่อที่จะรับของรางวัลตรงนี้ก็จะเป็นเพชรนะฮะวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราเกิดเราทำแต้มได้ถึง5แต้ม 5,000 แต้มเนี่ยจะได้เพชรอีก 20,000 กว่าเบ็ดเสร็จแล้วในวันหนึ่งเนี่ยเราจะหาเพชรได้นะครับ 3-50,000 เพชรต่อวันเลยนะครับค่อนข้างเยอะนะตรงนี้ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของ skin ตัวละครนะครับนี่ครับเราสามารถที่จะมาอัปเกรด skin ตัวละครได้นะครับ โดยใช้ทั้งตั๋ว skin หรือเราใช้เพชรก็ได้นะครับ เพื่อจะปลดล็อก skin อย่างเช่นผมจะปลดล็อก skin นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะต้องใช้เพชรอยู่ที่ 600,000 กว่านะครับ หรือผมจะปลดตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวอย่าง80,000 กว่า ผมก็ปลดมาพอปลดเสร็จปุ๊บผมจะกดใช้งานก็ได้นะครับเนี่ย skin เราก็จะเปลี่ยน ส่วนในพวก skin ที่มันเป็นล็อกหัวใจไอ้ล็อกกุญแจเนี่ยนะครับ มันจะต้องทำภารกิจนะครับ ก็ต้องไปซื้อ skin แต่ว่า skin ซื้อได้จากไหนครับ มันจะมีร้านค้าพิเศษอยู่นะครับ มันจะเขียนว่าตรงนี้นะครับ นี่ไงจะเขียนว่านี่ครับแพ็กสุดคุ้มนะครับ พวก skin ต่างๆครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยพวกฉายาเทพนะครับ แล้วก็เอา skin หรือ coin สีรุ้งมาแลกได้ อันนี้อาวุธเทพแล้วก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับ อันนี้กรอบรูป skin นี่ไงที่ผมบอกเป็น skin พิเศษที่เป็นกุญแจล็อกก็มาซื้อได้ ตัวละ 30,000นะครับ 30,000 เหรียญนะครับ อันนี้จะเป็น skin ของโปเกมอนที่เป็น skin พิเศษที่ไม่สามารถใช้เพชรก็มาสุ่มตรงนี้ได้ ซึ่งโอเค coin ตรงนี้นะครับมันได้จากการเติมเนาะแล้วก็เติมที่ผมบอกก็คือกิจกรรมมันมีเติมคูณ100ใช่ไหมครับ เราเติม100ก็คูณ100ไปก็ได้มา10,000นะครับสบายๆ เติมพันได้แสนนะครับ ทุกคนมี coin เป็นแสนเป็นเรื่องปกติ อาวุธเทพก็มีนะครับ อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆ ใครอยากเก่งก้าวกระโดดกว่าคนอื่นก็ต้องมาเติมแพ็กจากตรงนี้นะครับ หรือถ้าเราไม่เติมเราทำภารกิจในเพจของ Pokemon PVP ก็จะมีแจกวันละ 500 1,000นะครับ อะไรประมาณนี้ก็จะมีตลอดนะครับ ต่อมานะครับก็ไปดูกิจกรรมด้านบนบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของการล็อกอิน 7 วันนะครับ รับของรางวัลตรงนี้ ก็วันที่ 7 จะมีแจกซารูทอยู่แล้ว ทุกคนจะได้ซารูทเป็นตัว S พัทแจกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีโค้ดด้วยไปดูโค้ดจะอยู่ที่หน้าเพจ หน้าก่อนเข้าเกมจะมีโค้ดบอกอยู่นะครับ โค้ดตัวนี้ใช้ได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลย ก็มากดเอานะครับ แล้วก็จะมีสิทธิ VP นะครับ VP เนี่ยณปัจจุบันของเกมนี้นะครับ ของค่าย Pokemon PVP เนี่ยสูงสุดถึง VP 40 นะ ผมบอกเลยว่าเยอะมาก แล้วดูเหรียญรางวัล VP 40 นะครับ จะเป็นตัวละครใหม่นะครับ ที่เป็น Bucking Heracross นะฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แรกนะครับ ที่มีตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็มีอาวุธแบบ god เลยนะครับ โคตรเท่นะครับ ไม่มีขายนะครับ ต้องอยู่ที่ VP เท่านั้นนะครับ แต่ละ VP ก็จะมีของรางวัลที่แตกต่างกันไป แล้วก็มาซื้อจากตรงนี้ได้โดยใช้เพชรซื้อนั่นเอง แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะมาล่าของรางวัลได้ เช่นนะครับ กิจกรรมใช้จ่ายสะสมนะครับ ก็ถ้าเกิดเราใช้จ่ายสะสมครบนะครับ 300,000 เราก็ได้รับโมเมนด้าร่างพิเศษไปเงี้ย แล้วก็ของอัปเกรดอีกมากมาย รวมถึง 600,000 เนี่ยเราได้โคไลดอนไปอะไรประมาณนี้ ก็จะมีของมากมาย อันนี้เป็นกิจกรรมสะสมใช้เพชร อันนี้ สะสม 7 วัน สะสมถาวรนะครับ สะสมถาวรก็จะมีไอ้ตัวนี้ครับ นี่ตัวซันนะ ตัวนี้นะ ก็จะมารับตรงนี้ได้ แล้วก็มีกิจกรรมเอาของการันตีมาแลกนะครับ เลือกได้แบบ 100% เราจะเลือกตัวไหนก็ได้ อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมช่วงเวลานะครับ กิจกรรมช่วงเวลาเนี่ย อย่างเช่นวันที่ผมอัดคลิปก็จะมีฟื้นฟูทรัพยากร ก็สามารถเอาเพชรมาฟื้นฟูพวก EXP ต่างๆได้ ทองอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆ ก็ให้เราเข้ามาจัดการไอเทมพวกนี้กันได้นะครับ เป็นไอเทมพวกที่เราใช้จ่ายแล้วก็ใช้อัปเกรดตัวละคร นอกจากนี้ครับก็จะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ก็เป็น Coin นำโชคนะครับ ตรงนี้กิจกรรม coin นำโชคเนี่ยก็คือให้เราใช้ coin มาหมุนนะครับ ตู้ coin ทีหนึ่งเพื่อที่จะรับทองไปอีกนะครับ มหาศาลอย่างผมเนี่ยสามารถกดได้นะครับ นี่ก็กดไปเนี่ยรับไปกดได้ถึง 10 ครั้งเลย เนี่ยได้ 32 ล้านนะครับ ใครที่ขาดแคลนทองเนี่ยตู้นี้เนี่ยช่วยคุณได้นะครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยทองพันล้านนะครับ ทองพันล้านก็เอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าใช้เยอะ แต่เราหาได้ง่ายๆไง จุดหาทองเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ก็เป็นอุปเป็นเขาเรียกนะเป็น material หรือเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่เอาไว้ใช้อัปเกรดตัวละครนั่นเองนะเนี่ยเราก็อัพไปนะครับ เนี่ยเราก็กดไปเนี่ยได้ทีหลังๆเนี่ย2,000 ล้านปะ ต่อมาครับก็จะเป็นแมวนำโชคนะครับเนียสตัวนี้ก็จะเป็นเพชรต่อเพชรนะครับ ให้เราเพชรมาหมุนได้เพชรอีกทีหนึ่งนะครับ จากน้องแมวเนียสตรงนี้ผมกดได้ 9 ครั้งอ่ะหลังรอบแรกเนี่ย กด 800 ได้ 2,000 แล้วก็กดไปดูซิจะได้เท่าไหร่กดไปเลย กดไปอีกนะครับ นี่จะเป็นกิจกรรมช่วงเวลานะครับนานๆมันจะมาทีไม่ได้มาทุกวันนะฮะ เราก็รับไปเนี่ยได้หมื่นแล้วนะ ผมว่าเราเพชรหาโคตรง่ายเลยเนี่ยเพียงแค่คุณมาเล่นวันแรกเนี่ยคุณได้เพชรเป็นแสนนะฮะแค่ตู้นี้ตู้เดียวก็เป็นแสนแล้วนะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมได้มาประมาณ 200,000 กว่าละ เนี่ย400,000ละไล่ไปเรื่อยเพชรต่อเพชรนะฮะ700,000ล้านหนึ่ง วันนี้ผมได้เพชรล้านหนึ่งเนี่ย500,000ไล่ล้านกว่าละ เผลอๆ2 ล้าน เนี่ยเกือบ2 ล้านนะครับเพชรอ่ะ <laughs> วันแรกก็ปาเพชรไปเกือบ2 ล้าน นอกจากนี้ครับก็จะมีในส่วนของ Adventure Pass ด้วยนะครับ Adventure Pass ก็คือให้เรามาทำภารกิจในเกมนี่แหละทำเสร็จปุ๊บจะได้ EXP แล้วก็อัพ pass ซึ่ง pass level สูงสุดจะอยู่ที่ 400 นะครับ ก็จะมีทั้ง pass ปกติกับ pass Master ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ coin เติมเข้าไปได้นะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งผมก็ได้มาของมาหมดแล้ว ซึ่งของเนี่ยผมบอกเลยว่าใน Adventure Pass ตรงนี้แจกโปเกมอนเทพ S Pass ได้ประมาณ 4-6 ตัวเลย เยอะมากๆนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยก็จะก้าวกระโดดได้สบายๆ แล้วก็จะมีวงล้อนะครับ ทุกครั้งที่เราใช้ coin เนาะ เราจะมาหมุนวงล้อเพื่อเอาทรัพยากรต่างๆได้ รวมถึงนะฮะมีบอสโลกให้เราตีด้วย เพื่อทดสอบ damage กัน แล้วก็มีของรางวัลให้นะครับผม แล้วก็มีตู้กาชานะครับ หมุนตู้กาชาแล้วก็เอาเหรียญม่วงมาแลกของรางวัลตรงนี้ได้ ก็มีเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรม ที่เข้ามาใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตู้นะครับ activity point นะครับ เราสามารถที่จะมาหมุนเพื่อรับของรางวัลตรงนี้ได้ ตอนที่เราใช้ coin หรือใช้ point สีรุ้งนะฮะ เราก็มาหมุนเอาของรางวัลจากตรงนี้ได้เช่นกัน อ่ะ ตัวเกมเป็นระบบภาษาไทยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 12 เซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อัปเดตเยอะที่สุดแล้วแหละนะครับ แล้วก็มีโปเกมอนเยอะที่สุด อาวุธเยอะที่สุด ระบบเสถียรที่สุดนะฮะ ก็มาลองเล่นกันดูได้นะฮะสำหรับในส่วนของ Pokemon PVP นะครับ เป็นเกมโปเกมอนมือถือ Turn Based 6 ต่อ 6 นะครับ รองรับภาษาไทยเล่นได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ มีแอดมินนะครับดูแล 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถเข้าไปสอบถามหรือดูรายละเอียดต่างๆ ได้ผ่านแฟนเพจของ Pokemon PVP ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยละกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ